ในขณะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ระบุว่าเป็นไปได้ที่ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีเชื้อโควิด -19 อยู่แต่ไม่มีอาการไข้ เพราะว่าจากการติดตามข้อมูลการรักษาที่ผ่านมานะครับก็พบว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อในวันแรกเนี่ยจะมีไข้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นคือ50%เท่านั้นที่มีไข้แต่พอ
อาการไม่แสดงออกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมคือมันจะต้องมีระยะฟักตัวระยะการแสดงอาการอีกคือแต่พอว่าเข้าป่วยผู้ป่วยเนี่ยเข้าระยะในวันที่2ที่3แล้วเนี่ยยอดผู้ป่วยถึงจะมีไข้สูงขึ้นอีก90%ก็คือบอกง่ายๆว่าพอป่วยวันแรกเนี่ยอาจจะไม่มีไข้พอวันที่2วันที่3
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
90%เลยที่มีไข้สูงนะครับซึ่งการเสียชีวิตสำหรับรายนี้เนี่ยถือว่าเป็นอาการรุนแรงในลักษณะเฉียบพลันต่างจากผู้เสียชีวิตรายกันก่อนที่ใช้เวลาหลายวันกว่าจะเสียชีวิตคือหลายๆคนก่อนหน้านี้ที่เสียชีวิตมีการรักษามาก่อนหน้านี้แล้วเอาไปฟังการอธิบายเรื่องนี้จากที่ปรึกษากรมควบคุมโรคคุณหมอทวีโชติพิทยสุนนท์ครับ
ค่ะ อืม
สำหรับรายที่เสียชีวิตนี้เนี่ยนะครับ เราเห็นว่าเขาบินมาเนี่ยก็ผ่านด่านหมดเลย ก็แสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้มีไข้จริงๆอะนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีอาการเขาก็ไปซื้อตั๋ว แล้วก็ขึ้นรถไฟ แล้วขณะอยู่บนรถไฟเนี่ยก็มีอาการไอเหมือนกันนะฮะแต่รู้สึกไม่ได้ไอมากตลอดเวลาดูจากคลิปนะฮะว่าไอนิดหน่อยนะฮะ เสร็จแล้ว ระหว่างทางเนี่ยเขาก็มีอาการอาเจียน แล้วก็เริ่มเหนื่อย ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ย มักจะบ่งบอกว่าสงสัยจะไม่ใช่ปอดละนะฮะปอดอาจจะมีก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ปอดเป็นหลักถ้าปอดเป็นหลัก ปุบปับเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ เดินอย่างนี้ไม่ได้ครับ มันต้องนอนเหนื่อยหอบละนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้คนนี้เนี่ยหลังจากเสียชีวิตแล้วเนี่ย มีการตรวจเชื้อก็พบเชื้อนะครับอันนี้พบเชื้อแล้วก็พบเชื้อในปริมาณที่ค่อนข้างสูงด้วย นะครับแล้วก็ เขาก็มีอาการที่ค่อนข้างเฉียบพลันมาก นะฮะซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินโทษครับเป็นโรคเกี่ยวกับ ทางหัวใจ ซึ่งคนนี้มีประวัติของเบาหวาน นะฮะเบาหวานซึ่ง เป็นเบาหวานชนิดที่ต้องใช้ฉีดยา คุมระดับน้ำตาลซึ่งแสดงว่าอาการค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมาถึงอีกจุดหนึ่งว่าเอ๊ะหรือว่าเพราะว่าแกคุมน้ำตาลไม่ค่อยดีนะครับมันสวิงไปสวิงมาเป็นสาเหตุการเสียชีวิตซึ่งค่อนข้างเฉียบพลันอย่างนี้ได้ โดยปกติแล้วเนี่ยโรคโควิดเนี่ยเท่าที่อ่านรายงานมาแล้วก็ทั้งของเราเนี่ยถ้าจะเสียชีวิตต้องใช้เวลาครับ ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหลายหลายวันทีเดียวกว่าจะลงปอดกว่าจะปอดทำลายเนื้อปอดอะไรต่างๆต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้น รายนี้เนี่ยโควิดคงมีแน่เพราะว่ามีการตรวจเชื้อเจอแต่ โรคที่ทำให้แกเสียชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจด้วยร่วมด้วย ครับ
ครับพอผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเสียชีวิตทีนี้เราจะต้องมาไล่เรียงกันแล้วว่า ใครที่มีโอกาสใกล้ชิดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยครับคือแปลว่าที่สถานีรถไฟแล้วก็คนต่างๆที่มีโอกาสใกล้ชิดเนี่ยจะต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็มีการกักตัวไปพบแพทย์ด้วยเดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์ของผู้ป่วยที่เสียชีวิตรายนี้กันนะครับคือนอกจากจะต้องสั่งกักตัวเจ้าหน้าที่ของการรถไฟแล้วเนี่ยแล้วก็ผู้โดยสารร่วมตู้แล้วรวมไปจนถึงเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ปฏิบัติงานในวันที่ 29 มีนาคมจะต้องมีการกักตัวอีก 6 นายด้วยกันแล้วก็มีการขอแจ้งไปยังผู้โดยสารที่กลับจากปากีสถานด้วยสายการบินไทยนะครับเที่ยวบินที่ TG 350 เมื่อวันที่ 29 มีนาคมการบินไทย TG 350 วันที่ 29 มีนาคมนะครับคือเวลา 6 นาฬิกาอีก 279 คนคือทั้ง 279 คนนี้เนี่ยโปรดทราบด้วยนะครับว่าท่านที่อยู่ในเครื่องบินลำเดียวกับผู้เสียชีวิตเนี่ยขอให้เฝ้าสังเกตอาการและกักตัวเองด้วยนะครับซึ่งจากข้อมูลก็พบว่าส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาด้วยทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตามตัวอยู่แล้วณขณะนี้อันนี้ถ้าเกิดใครมีผู้ใกล้ชิดที่เพิ่งเดินทางกลับมาอันนี้ต้องฝากเตือนกันหน่อยนะครับ
อย่างตามภาพที่เห็นเนี่ยคือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยคือผู้ที่เสียชีวิตที่กลับมาจากปากีสถานโดยสารรถไฟโดยขบวนนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องไปทำความสะอาดอย่างภาพที่เห็นนี้ค่ะขอสต็อปไว้สักนิดนึงนะคะก็คือเป็นภาพที่บริเวณสถานีรถไฟบางซื่อนั่นเองคือก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าเมื่อช่วงเมื่อวานนี้ได้มีการประกาศตามหาผู้ชายที่อยู่ในภาพเนื่องจากว่าผู้ที่เสียชีวิตที่เดินทางกลับมาจากปากีสถานคือมีลักษณะของการไอและอาจจะไปโดนผู้ชายก่อนหน้านี้ที่ซื้อตั๋ว
ครับ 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 คือถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าเขาไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยในขณะที่ไอ
อยู่ที่สถานีรถไฟบางซื่อใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีใช่ค่ะ
มีคราดอยู่ที่หูอยู่นะครับ
หลายคนก็เลยประกาศตามหาผู้ชายที่อยู่ที่สถานีรถไฟบางซื่อเห็นไหมคะนี่แหละค่ะผู้ชายคนนี้แหละค่ะว่าเอ๊ะเขาอยู่ไหนล่าสุดเนี่ยทราบมาว่าเจอตัวแล้วนะคะแล้วก็ตามหาอีกคนนึงก็คือผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีเหลืองตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะคะ
ครับ ครับ ครับผมอันนี้ถ้าเกิดใครมีญาติหรือว่าผู้ใกล้ชิดที่มีโอกาสด้วยกันมีโอกาสอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันไปถ้ามีโอกาสได้ใกล้ชิดแล้วก็เดินทางไปในแถวๆนั้นอันนี้อาจจะต้องมีการเตือนกันหน่อยให้เฝ้าระวังอาการหรือก็ถ้าเป็นไปได้ควรจะแจ้งเจ้าหน้าที่สักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือไทม์ไลน์เนี่ยเขากลับมาจากปากีสถานวันที่ 29 มีนาคมถามว่าถ้าเป็นในส่วนของคนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเขาจะต้องมีใบรับรองแพทย์ที่มีอายุไม่เกิน 3 วันนั่นหมายความว่าเขามีใบรับรองแพทย์มาจากปากีสถานแล้วแล้วก็ผ่านการคัดกรองมาแล้วพอวันที่
ครับ
29 เนี่ยเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเขาก็ไปที่สถานีรถไฟบางซื่อ
ครับ
เพื่อที่จะซื้อตั๋วแล้วก็ออกเดินทางวันที่ 30 มีนาคมนั่นเองอันนี้เป็นไทม์ไลน์ที่มาเล่าสู่กันฟังนะคะ